โอเค รอบนี้อาชีพนี้ผมพา Element Lord มาลงอโพนะครับ ระดับธรรมดาของก็ ประมาณนี้เลยครับ ใส่เซตอโพ ทั้งเซต นะครับบวก7บวก8แล้วก็ชุดบวก6เลือดไม่ค่อยมี damage ก็ได้รับ buff ก็อยู่ที่ 3,000 ก็จะมีตีเดิมจากที่แล้ว part 2 part 2ธนู รอบยังมีนี่ โอเค มันน่าจะบั๊กเนาะ ได้ นึกว่ามีปัญหาเรื่องการลงละ Element Lord นะครับ เป็นตัวที่ผม รู้สึกว่ามีปัญหามาก ตัวมันบาง ตัวนี้ไม่ค่อยมี buff อะไรให้ buff กับเขานะครับ นอกจาก buff ลด M อันเนี้ย MP มานาน ลดการใช้อ่ะ นี่ เฮ้ย กด skill เพชร อันนี้โดนใบนะครับ โดนใบ พยายามเว้นระยะห่างไว้หน่อยนะครับ ตัวเรามันแบบบางจริงๆอ่ะ ผมไม่รู้ว่าการลงรอบนี้จะทำให้ผมตายกี่ตัวเนาะ ผมพยายามใช้ท่าน้ำแข็งบ่อยๆ อันนี้โดนใบอยู่ ดูดิ damage นี่น้อยกว่าพระอีก พวกนี้ก็ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เดี๋ยว skill ulti ผมเก็บไว้ด่านตัวปลอมดีกว่า ดูดิเห็นไหมแป๊บเดียวเลือดเหลือ10,000
성령이여. 성령이여.
ไป เดินเวียนอย่างนี้เลยครับ ผมแปลกใจกับอาชีพนี้มากมัน damage ไม่ค่อยมีทั้งที่ M attack ของผมก็ 3,000 นะ แต่คีย์ผมมันน้อยมันต้องคีย์เหรอ หรือว่าอาชีพนี้มันต้อง เน้น ใส่ skill น้ำแข็งให้เพื่อนช่วยเพื่อน เพราะผมเล่นสายน้ำแข็งเนาะ ผมไม่ได้เล่นสายไฟ เลือด 24,000 ผมว่าไม่ได้แย่นะ แต่ที่แย่คือพลังป้องกันของมันเนี่ย คือไม่ได้แย่สำหรับการลงธรรมดา แต่ถ้าเฮลมันอีกเรื่องนึงเลย ตัวกลาง ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวจริง ตัวไหนตัวจริงอ่ะ โอเค ถูกตัว ตัวนี้ก็ไม่ใช่ปัญหา พยายามใช้ skill น้ำแข็งช่วยเพื่อนเอาไว้นะ สำหรับใครที่เป็นตัวทำ damage เลือกธาตุมาใส่ไฟ ก็พยายามใช้ skill damage ไว้เนาะ ส่วนผมน้ำแข็งมันไม่ค่อยมี damage เห็นไหม ปกติ skill น้ำแข็งเป็นอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เห็นเขาบอกว่าธาตุไฟแรงมาก แต่ผมไม่ชอบใช้ เพราะว่า skill ขาตายมันเยอะ เยอะแบบเยอะมากอะ ตายแบบตายเลยอะ ตายนานอะอย่าง skill เนี้ย เห็นไหม เนี่ยคือตายเลย เห็นไหมฮะ ที่ชอบใช้อยู่ก็คือ skill ของธาตุไฟที่มัน ขี่ไม้กวาดเนาะกับนกเพลิง อย่าง skill นี้ก็ขาก็ตายนาน ท่านี้แรง ท่าอีกท่าหนึ่งท่านี้ แต่ดูดิ ขาตายขนาดไหน <laughs> แล้วผมก็เลยไม่ชอบ damage น้อยไป โอ้โห ติดตัน เนี่ย skill นี้ขาไม่ตาย <laughs> วิ่งเลย เป็น skill เคลื่อนที่ โอเคเลยนิดนึงนะ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเราไปลง บอสรองแล้ว part 2นี้มันจะจบช้าแค่ไหน ยิ่งจบช้ายิ่งไม่ดีครับ บอสรอง ดูดิ damage โคตรเบาทั้งที่ M Attack มัน เกือบ 3,000 อ่ะ ถ้าใส่พวกประดับมาไม่รู้จะช่วยได้มากแค่ไหน พวกประดับบวกธาตุAttack บัฟป้องกันฮะถึงจะช่วยได้ไม่เยอะแต่ก็พอจะช่วยได้บ้าง ต้องเว้นระยะกลางไว้นะครับ เมื่อกี้โดนไปหมัดหนึ่ง แม้แต่หมัดหนึ่งเราก็ไม่อยากโดนนะครับสำหรับ mage นะ Elemental Lord อ่ะ บอสเกือบหลุด ulti พยายามเดินตามหลังบอสนะครับ เนี่ย skill เนี่ยแรงนะอย่าไปโดน ถ้าโดน Element Lord นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย มันเหวี่ยงหมัด ที่โดนไปวะ โดนไหม เลือดมีก็พยายามเติมเองด้วยนะโอเคหลบแล้วก็ระวังท่าเหวี่ยงมันนะโอเคมันไม่ได้เหวี่ยง ปกติมันจะใช้ท่าเหวี่ยงตอนที่มันกระโดดทุบพื้นเนาะ มันกินมานา บับโล่ ปิดแล้วกันเนาะ เนี่ยพยายามจะอยู่หน้ามันนะครับ มันจะมีท่าเหวี่ยงกับท่าต่อย ใช่ไหม เหวี่ยงรอบตัวคือแรง เห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยคือแรงมากนะที่เหวี่ยงเมื่อกี้เหวี่ยงรอบตัวน่ะ เนี่ย พยายามอยู่ข้างหลังเพราะป้องกัน skill นี้ด้วย โดนคำรามใส่ เช็ดท่ารอบตัว โดน ติดมุมอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม เนี่ย ท่าชนให้ผมโดนสายฟ้า เหวี่ยงมันเหวี่ยงไหม ไม่เหวี่ยง เนี่ยคำรามก็ไม่ได้น่ากลัว เหวี่ยงไหม ไม่เหวี่ยง เฮ้ ยังไม่ตายเนาะ เราลงอันนี้ยังไม่ได้ตายสักตัว มองไม่เห็นอะ เนี่ยพยายามอยู่ใกล้ๆหรือว่าระยะกลางครับ เนี่ยบอสมันใช้ท่าเนี้ย มันกอดพลาด ระวังนะช่วงนี้มันจะใช้ท่ากอดบ่อย เห็นไหม การที่เรา อยู่ด้านหลังช่วยได้เยอะมากเลยครับทั้งหลบ skill กอดทั้งหลบ skill ยิง beam แล้วก็ มาอีกแล้ว ทั้งหลบ skill ที่มัน พุ่ง มันกอดอีกแล้ว เห็นไหมผมจะไม่อยู่หน้ามันเลย เมื่อกี้มันกระโดดทุบ เนี่ยเหวี่ยง เนี่ยแรง ต้องอยู่ระยะกลางหลังจากที่มันทุบมันจะชอบใช้ท่าเหวี่ยง มันกอดอีกแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับการ ลงเนาะ ของ Element Lord กับการที่ตัวมันบางมากเล่นยังไง โสพังเพี้ยมาต่อ ก็สำหรับการเล่นกับบอสอโพนะครับบอสใหญ่ก็ แรกๆก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ แล้วแรกผมใช้ ulti ไปแล้วเนาะที่เหลือผมจะ เก็บ ulti ไว้ใช้ตอนลูกสมุนมันด้วย เพราะไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าลูกสมุนมันละ มันทำให้เราหลบ skill ไม่ได้ พยายามอย่าใช้ skill ขาตายบ่อยๆครับ สำหรับบอสนี้ เดินใช้ skill นะครับตอนที่ว่างๆมันหมุนบอสใช้ skill beam อะ อย่างเงี้ย ก็ช่วยทำ damage ได้นิดนึง beam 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 ที่พื้น เนี่ยเห็นไหม skill นี้ไม่เหมาะกับขาตายครับผม ลงบอสนี้เนาะ ธาตุไฟอ่ะ skill ธาตุไฟเลยไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่ถ้าคนเล่นเก่งเขาก็หาจังหวะใช้ skill ได้แหละ ส่วนผมไม่ชอบอ่ะ มันหลบยาก คุณจะเห็นเลยว่าผมไม่ค่อยใช้ skill ธาตุไฟ หันไปทางไหน beam อีกแล้ว โอเค เนี่ยคือแรกๆจะไม่มีใครตายเลยนะครับ มันง่ายมันหลบง่าย แต่หลังจากสองหลอดไปเนี่ยคือยากแล้วครับ มันจะเริ่มเรียกลูกสมุนเนาะตอนใกล้ๆหลอดสอง เห็นไหมพื้นตอนแรกมันยิง beam กันแค่ ไอ้ beam ที่พื้นนะครับอุ้ยมี skill หมุนด้วยลืมไป อันนี้ก็หลบไม่ยากนะครับ skill นี้ที่คนส่วนใหญ่มีปัญหาก็คือ คนที่ไม่มี skill วิ่งเนาะ skill เคลื่อนที่ อย่าง mage เนี่ย Elemental Lord อะอย่าง FU ยังมี skill เคลื่อนที่ครับ Elemental Lord ไม่มี ถ้าอยู่ใกล้มันเกินไปมันก็แย่ แต่ถ้าโดนแล้วกระเด็นแล้วทำให้เราวิ่งต่อได้มันก็โอเคอยู่ แต่ผมบอสนี้ง่ายกว่าบอสที่แล้วอีก แต่ยิง beam เนี่ยมันสลัดขนเรียกลูกน้องแล้วครับ นะ โอเคผมต้อง ulti ให้ลูกสมุนมันตาย เพื่อนจะได้เข้ามาบวกง่ายๆ โอเคมันหายตัวนี้มันใช้ skill พุ่งฮะ เนี่ยเห็นไหมถ้ามันใช้ skill หายตัวเมื่อไหร่อะฮะ มันจะพุ่งโอ้ยมันหมุน เนี่ยเห็นไหมเราไม่มี skill เคลื่อนที่นอกจาก skill ไฟ แต่ระหว่างที่เราใช้ skill ไฟอ่ะมันจะช้าเห็นไหมช่วงเริ่มต้น พยายามใช้ skill เคลียร์ลูกน้องไว้นะอันนี้ skill กระโดด หลบง่ายฮะหลบง่าย หาจังหวะเอาสลัดขนอีกแล้วเห็นไหม โดน ระวังมันจับนะระวังลูกน้องมันจับ เนี่ยเห็นไหม พอหลังจากที่มันเหลือหลอดหนึ่งอะมันจะใส่ skill แบบรัวๆเลย skill ที่พื้น ตอนหลอดแรกอะ ไอตอนที่มันยัง5หลอดอะก่อนที่จะ1หลอดอะมันจะปล่อยแค่ครั้งเดียวตุ้มเดียวที่พื้น ใช้ที่พื้นอีกอะเห็นไหม ประมาณ10กว่าดอกได้ครับ สิ่งที่ต้องระวังคือหลังจาก2หลอดไปครับ โอ้โหเห็นไหมเนี่ยโดนจับผมโดนจับเนี่ยมันใช้ skill คำรามอีกอะ ที่มีแสงที่พื้น เฮ้ยเกือบนึกว่าไม่หลุด เฮ้ยเหลือนิดเดียว โอ้ยโดนจับใช้ ulti เนี่ย โอเคจบพอดี เป็นไงครับ Elemental Lord ก็ วิธีการลงก็ประมาณนี้ก็ไม่ได้ยากเนาะ มันจะลงยากก็ตอน2หลอดสุดท้ายเก็บท่าใหญ่ๆอะไรไว้เก็บ ulti ไว้เคลียร์มอนนะครับ แต่ถ้าแบบอันนี้ผมลงกับตี้นอกนะเราสามารถสื่อสารกันได้ด้วย ก็บอกก็ได้ว่าเก็บท่าใหญ่ไว้เคลียร์มอนอะไรอย่างนี้ แบบเคลียร์มอนแล้วก็ให้เคลียร์โดนบอสด้วยให้เราก่อนที่แบบตอนมันสลัดขนใช่ไหม ก็ให้เขารวมพลที่ใครสักคนอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยๆเคลียร์ การลงของ Element Lord ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกับ การลง ของตัวต่อไปได้เลยครับผม รอดูได้เลย โอเคครับขอบคุณครับ